ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นมนุษย์ สัตว์ สิ่งของ ที่ ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย เคารพบูชา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ประชุมรวมทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลางดึงดูดบอกเกิด ที่เกิดจาก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในแต่ละหน่วย รุกเข้าหา ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม ทำให้เกิดเป็น ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ ที่ได้เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง จาก ธรรม ทุกธรรมจากธรรมกิเลส ที่ถูกศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ให้เกิด เป็น ธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆหน่วยเดิมๆเดินทาง เข้าสู่ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด กับศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิดหน่วยใหม่ๆของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้แผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่ปรับปรุงพัฒนา ตัวเองอยู่ตลอดเวลา จากธรรมทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพาน แผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ ชีวิต เป็นยังอยู่ของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด การทำงานหน้าที่ ของ ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด คือความเป็นยังอยู่ของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คือเจตนา การกระทำกรรม ที่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คือธรรม กุศลธรรมา ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คือธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คือธรรมบารมี ทั้งสามสิบทัศ ความรักบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คือบารมีสามสิบทัศ บารมีสามสิบทัศ คือความรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรคุ้นเคยอยู่เป็น ปกติพื้นฐาน คือชีวิต เป็นยังอยู่ ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คือความรัก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พ่อแม่ ลูกพี่น้อง ครอบครัว วงตระกูล มนุษย์ สัตว์สิ่งของทั้งหมด มีอยู่ในร่างกาย มีให้ซึ่งกันและกัน ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง ไปตามส่วนต่างๆของธาตุ ทั้งหยาบทั้งละเอียด ในทุกมิติ ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดธาตุ หยาบ ธาตุละเอียด ทุกธาตุ ให้เกิดเป็นธาตุ มีชีวิต เป็นยังอยู่ด้วยธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธาตุมีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คือเจตนา การกระทำกรรม เจตนาการกระทำกรรม คือชีวิตเป็นยังอยู่ ชีวิตเป็นยังอยู่ ของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คือเจตนา การกระทำกรรม ที่มีเป้าหมายเพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด รวมเป็น ความหมายของชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นเจตนา เป็นการกระทำเป็นกรรม ที่ละเอียด กว่า ธาตุ ทั้งหยาบทั้งละเอียด ธาตุมีความละเอียด น้อยกว่าธรรม ธรรมทั้งหมดเป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุหยาบธาตุละเอียดในทุกมิติ ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบอกเกิดให้ธาตุ เกิดเป็นเครื่องจักร หยาบเป็นพลังงานหยาบ มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตาม ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตเป็นยังอยู่ คือเจตนา การกระทำกรรม ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีเป้าหมาย เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ธาตุมีชีวิต เป็นยังอยู่ด้วยธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คือเจตนาการกระทำกรรม เพื่อให้ธาตุ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุเกิดเป็นท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ ให้เกิดเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่เหมาะสม เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เดินทางไหลเวียน รุกเข้าหา ธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ ที่มาจากทุกนิพพาน เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรุกเข้าหา ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมด ของธรรมกิเลส ให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธาตุทั้งหมด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดของธาตุทั้งหมด ทำให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ ทำให้ธาตุ เกิดเป็นธาตุ มีชีวิต เป็นยังอยู่ ด้วยธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นเจตนาเป็นการกระทำ เป็นกรรม เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียดของธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ธาตุเกิดเป็นเครื่องจักรหยาบ เป็นพลังงานหยาบ มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นเจตนาเป็นการกระทำเป็นกรรม ที่เป็นไปตามธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เจตนาคือความปรารถนาความต้องการ การกระทำที่เป็นไปตามเจตนา คือความต้องการคือความปรารถนา ตามเป้าหมายของเจตนา กรรม คือผลลัพธ์ของการกระทำ ที่เกิดขึ้น ตามเจตนา คือความต้องการความปรารถนา เป้าหมายที่ต้องการ เจตนาการกระทำกรรม ทั้งหมด คือชีวิตเป็นอย่างอยู่ ทั้งหมด คือเครื่องจักร ละเอียดพลังงานละเอียด ที่ดึงดูดบ่อเกิดธาตุ ให้มีชีวิต เป็นยังอยู่ เกิดเป็นเครื่องจักรหยาบเป็นพลังงานหยาบ ทำทุกธรรม มีการทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของตนเอง เป็นรูปแบบเดียวกันหมด ทำทุกธรรมมีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นเจตนาเป็นการกระทำเป็นกรรม ที่เจตนาคือความปรารถนาความต้องการ เป้าหมาย ของเจตนา คือความต้องการคือความปรารถนา เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมของตนเอง ธรรมกิเลส โลภโกรธหลง คือธรรม อกุศลธรรมา รวมกับธรรม อัพยากตาธรรมา รวมกับธรรม ที่ไม่ใช่ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นความหมายของธรรมกิเลส ธรรมกิเลส คือธรรม ที่เป็นความชั่ว ธรรมที่เป็นพลังงานลบ คือธรรมที่เป็นอกุศล คือธรรม ที่ทำให้เกิดการทำลายล้าง คือธรรมที่ทำให้เกิด แก่เจ็บตาย คือธรรมที่ทำให้เกิดหลับไหล เสื่อมสลาย ธรรมกิเลสคือธรรมที่ทำให้เกิด ไสยศาสตร์ ไสยเวท คุณไสย มนต์ดำ ธรรมกิเลส ที่ทำให้เกิดการเสื่อมสลาย เกิดแก่เจ็บ ตาย เกิดซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ธรรมกิเลส ที่บังคับหลอกลวง ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส รวบรวมรักษาธรรมกิเลสไว้ในร่างกาย ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อทำให้กิเลสบังคับหลอกลวงให้หลับไหล เป็นไสยศาสตร์ไสยเวทเป็นคุณไสยมนต์ดำ เดรัจฉานวิชา วิชาที่ทำให้ ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นเดรัจฉานวิชา ที่ทำให้ร่างกายของลักษณะมหาบุรุษ ร่างกายของที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นตัวตนหลากหลายอยู่ในสภาพเสื่อมสลาย ทำกิเลสทำให้เสื่อมสลาย ที่ทำให้เป็นการเกิดแก่เจ็บ ตาย เกิดเป็นซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ เกิดเป็นภัย สงคราม เกิดเป็นภัยธรรมชาติของกิเลส เป็นภัยจากธรรมกิเลส เป็นภัย พิบัติ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด ที่ทำกิเลส ดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุ ทุกธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรมกิเลส ทำให้ธาตุเป็นเครื่องจักรหยาบเป็นพลังงานหยาบ มีชีวิต เป็นยังอยู่ ด้วยธรรมกิเลส ทั้งธาตุหยาบธาตุละเอียด ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมกิเลส ชีวิตเป็นยังอยู่ที่เป็น เจตนาการกระทำ ที่เป็นกรรม เป็นไปตามธรรมกิเลส การไหลเวียนของธรรมกิเลส ที่เดินทางไปตามธาตุละเอียดธาตุหยาบในทุกมิติ ธาตุ ที่เป็นร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นร่างกายของมนุษย์สัตว์สิ่งของ ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ร่างกาย มนุษย์ สัตว์ สิ่งของที่กิเลสบังคับหลอกลวง ให้เป็นพื้นที่ ให้กับกิเลส ทำให้ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ เสื่อมสลาย เกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ ซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ มีกิเลส อยู่ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของอย่างหนาแน่น ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมีธาตุ ที่อยู่ในการบังคับควบคุมของกิเลส ที่ทำให้ธาตุ เกิดเป็นธาตุมีชีวิต เป็นยังอยู่ด้วยธรรมกิเลส ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นเจตนาเป็นการกระทำเป็นกรรม ที่เป็นไปตาม การบังคับควบคุมของธรรมกิเลส อยู่ในซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมีบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่น้อย ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีกิเลสอยู่มาก ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของตายจากธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีชีวิต เป็นยังอยู่ด้วยธรรมกิเลส ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็น เจตนาเป็นการกระทำเป็นกรรม ที่กิเลส บังคับหลอกลวง ให้มนุษย์สัตว์สิ่งของนำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้กิเลสที่มีอยู่หนาแน่นในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ให้ธาตุที่กิเลส กำกับบังคับควบคุมให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมกิเลส ที่อยู่ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของเข้าสู่ร่างกาย มนุษย์สัตว์สิ่งของ เข้ามาเป็น องค์ประกอบของร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ เข้ามาเป็น ส่วนต่างๆของธาตุ ในร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่เป็นกระดูก เลือด เนื้อ เป็นดวงใจ เป็นวาจา เป็นร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่ได้มาจาก ธาตุ ที่อยู่ ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมีทั้งธาตุหยาบธาตุละเอียด ในทุกมิติ ที่เป็นซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่ กิเลสอยู่ในทุกมิติของธาตุหยาบธาตุละเอียด ที่อยู่ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ธาตุหยาบธาตุละเอียด ที่เข้าสู่ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่ทำให้เกิดเป็นดวงใจ เป็นวาจาเป็นร่างกาย ที่เป็นกระดูกเลือดเนื้อที่ได้มาจาก ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยธรรมกิเลส เป็นเจตนาเป็นการกระทำเป็นกรรมเพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมของกิเลส